มามีคุณพิเชษฐ์ บุญวิรุณต่อมา ผมคิดว่าแนวคิดประชาธิปไตย จากนักวิชาการโลกียะ ฟังดีๆนะนี่มีกำกับแล้วประชาธิปไตยเขาก็เรียกของเขาแต่เป็นชาวโลกียะนะ ประชาธิปไตยโดยนักวิชาการโลกียะนั้นเขาไม่เชื่อว่าคนจะลดกิเลสได้จริง นี่คุณพิเชษฐ์ว่า เขาไม่เชื่อว่าคนจะลดกิเลสจริง ก็ถูกต้องด้วย ดังนั้นจึงสร้างทฤษฎีการเมืองบนฐานของการแย่งชิงอำนาจ และการถ่วงดุล พยายามกำหนดกรอบกติกาการแข่งขันทางการเมืองให้ยุติ ที่สุดเท่าที่เขาจะคิดได้ ให้ยุติธรรมที่สุด ยุติธรรมก็แปลว่า ยุติธรรมที่สุดเท่าที่เขาจะคิดได้ แต่สุดท้ายก็สู้ความฉลาดเฉโก ฟังให้ดีนะเป็นความฉลาดโลกียะคนเฉโก แต่สุดท้ายก็สู้ความฉลาดเฉโกของคนที่เล่นโกง อย่างคุณทักษิณนี่เป็นต้นทักษิณชินวัตรเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปเปลี่ยนชื่อเป็นโทนี่ บูธซัมไปแล้วจะเล่นโกงไม่ได้แต่ประชาธิปไตยโลกุตระที่พ่อครูสอนพ่อครูเสนอนั้น มีเงื่อนไขสำคัญว่า นะมีเงื่อนไขสำคัญว่า คนที่เกี่ยวข้องหรือผู้ปฏิบัติการทางการเมือง ต้องลดกิเลสได้ ต้องที่สุด ผู้ปฏิบัติการทางการเมืองต้องลดกิเลสได้ต้องมีความเป็นอาริยะ อาริยะนี่เป็นคำของศาสนาพุทธโดยตรง โดยเฉพาะอาตมาใช้คำนี้เขาใช้อริยะ เขาใช้ไปถึงอารยะ แต่อาตมาว่าอันนั้นมันยังไม่ถูกต้องสมบูรณ์มันมีสภาวะที่ผิดอริยะก็เพี้ยนไปทางพระป่าอาริยะก็เพี้ยนมาทางพระเมือง อาตมาเลยเอาคำว่าอาริยะ ซึ่งถูกต้องสมบูรณ์แบบ ต้องมีความเป็นอริยะบุคคล เท่านั้นจึงจะเกิดเนื้อแท้ของประชาธิปไตยโลกุตระ ได้ คุณเห็นชัดแจ้งแล้ว เห็นชัดเจนดีว่าการเมืองต้องมีธรรมะและก็ไม่ใช่มีแต่ โลกียะขั้นโลกียะเท่านั้น ต้องเป็นโลกุตระ ถ้าไม่เช่นนั้น เป็นการเมืองอธรรมเป็นการเมืองอธรรม กราบขอบพระคุณพ่อครูที่พยายามเสนอประชาธิปไตยโลกุตระให้แก่โลก แม้มันจะ ยังเล็กน้อย ก็จ้อยร่อย ใช่ เรายังเสนอไปได้มันเล็กน้อยก็จ้อยร่อยเมื่อเทียบขนาดกับประชาธิปไตยโลกียะในปัจจุบัน ประชาธิปไตยโลกุตระมันก็จ้อยร่อยนิดเดียวจริงๆมันเพิ่งเกิดเพิ่งมีในรูปของ ชาวอโศกนี่เป็นหลักและก็เมืองไทยก็เลยมีแกนนี้ไปเรื่อยๆเพราะมันไม่ใช่แต่อาตมานะผู้บริหารแน่แต่ในหลวงรัชกาลที่9ท่านก็มีบารมีของท่านเก็บมาเรื่อยๆมีบารมีสะสมของท่านมาด้วยแล้วก็มาปฏิบัติใหม่ด้วย หรือท่านจะฟังอาตมาบ้างหรือไม่ก็ไม่รู้ละแต่ก็ได้เติมกันช่วยกันไปอาตมาทำเต็มที่อยู่แล้ว ก็เกิดโลกุตตรธรรมในประเทศไทยเพราะงั้น อาตมาพูดตรงนี้ได้เลยว่าไม่ใช่คำพยากรณ์แต่เป็นคำขอยืนยันว่าจะจริง ต่อไปประชาธิปไตย จะเป็นประชาธิปไตยโลกุตระอันเกิดจากแกนแก่นของคนไทยในประเทศไทยนี้เป็นตัวต้นกำเนิด ฟังไว้ในอินเดียไม่มีแล้ว ในอินเดียไม่มีแล้ว เป็น ศาสนาที่เป็นเทวนิยมไปหมดแล้ว นะเพราะงั้นไม่มีจะมีที่ประเทศไทยนี่เป็นหลักนะเดี๋ยวนี้ก็จะค่อยๆเห็นได้เป็นรูปธรรมพอสมควร จากประเทศจีน อาจจะพูดพาดพิงถึงพอสมควรแล้วนะจะเห็นพอสมควรจากนอกนั้นยังไม่เห็น ยิ่งประชาธิปไตย ที่สหรัฐอเมริกาเอาไปปูยี่ปูยำหมดเลย เป็นประชาธิปไตย อำนาจบาดใหญ่เลยเถิด ประชาธิปไตยของ อเมริกา ประชาธิปไตยอำนาจบาดใหญ่เลยเถิด สุดโต่งไปเลย นะใช้อำนาจอาวุธใช้อำนาจเงินทองใช้อำนาจแห่งอำนาจ เบ่งไปเปล่าๆคือมันไม่ใช่เรื่องของความยินยอมของประชาชนที่แท้จริง มันเป็นแท็กติกมันเป็นวิธีการของสิ่งที่นอกรีต นอกทางสิบเป็นสัจจะนะเพราะงั้นมันจึงไม่เกิด นี่พูดแล้วนี่พวกที่ไปศึกษา รัฐศาสตร์การเมืองมา จากเทวนิยมจากตะวันตกซึ่งไม่ใช่ศาสนาพุทธ ความรู้การเมืองรัฐศาสตร์ที่เป็นประชาธิปไตยที่เป็น นั่นเนี่ยระบอบการบริหารเนี่ย ล้มเหลวทั้งนั้นแหละ ต้องมาศึกษาในประเทศไทยต้องมาศึกษาจากแกนแก่นของพระพุทธเจ้าศาสนาพุทธให้จริง ให้สัมมาทิฏฐิจริงๆเราจะได้ช่วยกันทำให้สิ่งจริงเป็นความจริงที่เกิดขึ้นให้แก่มนุษยชาติเป็นกุศลนั้นยิ่ง นะ ประชาธิปไตยโลกียะปัจจุบันนั้นแต่ผมเชื่อว่าพวกเราที่ได้ยินได้ฟังธรรมะจากพ่อครูแล้วพยายามอย่างเต็มที่ ที่จะพัฒนาตนเองให้เข้าสู่แก่นของโลกุตระ ใช่ผู้ที่เข้าใจแล้วก็ต้องพยายามและรวมมวลของพวกเราให้แน่นและกว้างทั้งแน่นทั้งกว้าง ออกไปเรื่อยๆจนมีคุณภาพและปริมาณที่มากพอก็จะกระแทกหูกระแทกตาชาวโลกเอากระแทกหูกระแทกตาจนกระทั่งเข้าไปถึงใจเนาะอาตมาแถม ให้หันมาสนใจและเรียนรู้ตามได้ในที่สุดครับ ถึงที่สุดแล้วจะเรียกชื่อระบอบเป็นประชาธิปไตยหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเนื้อหามันเป็นโลกุตระเสียแล้วแล้วก็ ผมว่ามันก็ดีทั้งนั้นครับ ถูกต้องแล้วคุณพิเชษฐ์บุญวิรุณ อาจักมีผู้รู้ มีผู้เข้าใจ นะมีผู้ที่ ได้รายละเอียดของความจริงของ ที่แยกโลกุตระกับโลกิยะกันไปมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆโอ้อาตมามีกำลังขึ้นไปเรื่อยๆเลยเนี่ยวันนี้หนุ่มขึ้นอีกหลายกิโลขีด <laughs> จริง มันทำให้หนุ่มขึ้นหลายกิโลขีดจริงนะมันเป็น coefficient จริงๆนะมันเป็นสัมประสิทธิ์ที่จะทำให้อาตมาเจริญได้ นะ